มาจ้ะทุกคนกินข้าวนำแม่ตู้ ปลานิลนึ่ง แจ่ว ขออนุญาตบาดคำเด้อ ลูกค้านี้เมิดแล้วกินก่อนนะ ว่าติดท้ายตั้งแต่ไอ้ ติดมือ ว่าติดท้ายตั้งแต่ไอ้หนึ่งปลาแล้วแหละ มันลูกค้าหลาย โอ้สะดวก แม่ตู้มีอันหนึ่งสิให้เบิ่ง นี่ มันหยังนี่มันหยังนี่เห็นปะ <laughs> อันนี้ก็คือบักเขือ ตู้มากิน มันหวานหวานเดียว จิ้มแจ่ว โดนๆเดี๋ยวกินกับ มาแซ่บนะ ปลานิลหนึ่ง หนึ่งปลานิลปลานิลหนึ่งคืออะไรเนาะ แซ่บ หันหน้าก่อน นี่ครับ กินอยู่มุมแม่ตู้นี่แหละ ก็สิมีพวก มีดผ่าล้าเล็กเนาะน้ำมูนี่ บักซูกินี่ ปิดร้านแล้ว หมายถึงว่า พวกปิดละ เจ้าปลาแดกเท่านี้แหละทุกคนนะ ครัวบักหอม ผักชี แม่ตู้กินสบายสบาย น้ำกินจะถนอมมารยาทดอก บ่แซ่บ ลองเบิ่งแล้วเนี่ย <coughs> ทำใส่พริกหน่วยสองหน่วย ใส่บะเขือเทศน้ำทุกคนเอาไปคั่ว ใส่หอมแดง ปลานิลทอดอันหนึ่งไว้ ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งหนึ่งวะ สังเกตบ่เวลาถ้านึ่งปลานิลน่ะ ถ้านึ่งน่ะกินบ่เบิดเด้ทุกคน แต่ว่าถ้าทอด ทอดนี่กินเบิด ผักซีครับผักซี มา มื้อนี้ขออนุญาตบาดคำ <laughs> ปลานิลตัวหนึ่ง กินอีดีก็คือเดี๋ยวแต่2เวลา3เวลาเนาะทุกคนเนาะ แต่ถ้าทอดน่ะ ทอดแม่ตู้กินเบิดอยู่ได้ตัวหนึ่งเนี่ย บ่ต้องตัวใหญ่หรอกตัวกำลังดี ตัวเท่าๆ มันเน่าๆ ซื้ออยู่เล่เว่ มันมีหน่วยอ้วนๆอยู่ทุกคน เดี๋ยวแม่ตู้ให้เบิ่ง นี่หน่วยอ้วน อันนี้เอามาปิ้งแซ่บๆ อันนี้เอามากินสดจะแซ่บ ตอนแรกแม่ตู้บ่ฮู้หรอกว่า มันกินสดๆแบบเนี้ย แน่บ่เคยกินเนาะแต่กินสดก็คือกินไอ้บักเขือเปราะ หมู่คนไทยเพิ่นว่า เอามาจิ้มน้ำพริกอร่อยว่าซั่นกินสด เต็มที่แม่ตู้เอามาผัดกิน <coughs> ผัดกินแซ่บดี ผัดใส่เต้าเจี้ยวแล้วก็ใส่โหระพานำ สุกแล้ว มันจะออกหวานๆ ไม่ยังอีก บักแรบดิบ โอ้แซ่บ กินไปทุกคน ซ้ำตาย <coughs> อยากสไลด์หัวมากเลย แม่ตู้เอาตะไคร้มายัดปากมัน <coughs> อร่อยได้รสชาติของอูมามิ <laughs> กินปลาเพื่อสุขภาพ <coughs> อันได้กับสุขภาพเบิดแล้วเนาะ เฮาคนเฮามันต้องกินร่วมๆกันนะ กินหลายๆอย่างร่วมๆๆโปรดสังเกต ตายพี่ดีกว่าตายจอย คติแม่ตู้เอง แซ่บๆจ้ะทุกคน หน้าฮ้อนมาแล้ว หน้าฮ้อนมาก ก็สิได้ออก ระเบียง แม่ตู้ ปลานิลนึ่ง นัวนัว ได้ยังกินข้าวกันเนาะมาเด้อ กินข้าวกันแม่ตู้ <coughs> ลูกค้าแม่ตู้คนหนึ่ง เพิ่นมากับพ่อ เดี๋ยวนี้เว้าไทยนำแม่ตู้แหม แม่ตู้ปลื้มใจคักคัก เริ่มทักเป็นภาษาไทย สวัสดีค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกว่า ฉันเริ่มเรียนภาษาไทยแล้วว่าซั่น มาเว้าไทยนำแม่ตู้ ก็เลยบอกว่า <coughs> ชวนคุณพ่อไปเที่ยวเมืองไทยนะ ฉันอยากไปว่ะนะ ฉันอยากไปเมืองไทยว่าซั่น ส่วง โอเคทุกคน ขออนุญาตบาดคำ เยี่ยมเนาะ ไปก่อน เดี๋ยวมาใหม่